ในช่วงเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ก็ได้มีโอกาสเดินทางกลับบ้านนะครับ ไปจังหวัดสุรินทร์ เพื่อไปทำบุญประเพณีแซนโดนตาหรือสารทไทยนั่นเอง ในระหว่างทางก็ได้ผ่านปราสาทเมืองต่ำนะครับ ปราสาทเมืองต่ำนี่ตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นเส้นทางผ่านก็เลยแวะ พาเพื่อนๆ ไปเที่ยวชมโบราณสถานแห่งนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาเที่ยวชมแล้วก็ขอนำเสนอหรือขอให้ความรู้เพื่อนๆ สักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมได้มานั้นก็เป็นข้อมูลจาก Museum Thailand บ้างอะไรบ้างตาม Google บ้างนะครับ อาจจะมีการผิดพลาด แต่ก็คิดว่าใกล้เคียง เพราะผมไม่ได้ ข้อมูลที่เอามาเนี่ยไม่ใช่ว่าคิดเองอะไรเอง เอามาจากข้อมูลทางวิชาการ ปราสาทเมืองต่ำเป็นศาสนสถานที่ตั้งตามความเชื่อทางศาสนาฮินดูนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะ มีลักษณะเป็นศาสนสถานประจำเมืองหรือชุมชน จากการศึกษาทางโบราณคดีพบว่ามีการตั้งถิ่นฐานของชุมชนโบราณในละแวกนี้เป็นชุมชนขนาดใหญ่ เช่น ชุมชนบ้านโคกเมือง โคกยายคาน โคกสลองตอง เป็นต้น โบราณวัตถุที่ขุดพบก็ได้แก่เครื่องมือนะครับ เนี่ย ตอนนี้เรามาดูประวัติศาสตร์เมืองต่ำ ประวัติศาสตร์เมืองต่ำจาก Museum Thailand นะครับ ปราสาทหินเมืองต่ำมีลักษณะของศิลปะขอมแบบบาปวน ราว พ.ศ. 1550 ถึง 1625 และมีลักษณะศิลปะขอมแบบคลัง พ.ศ. 1508 ถึง 1555 ปะปนอยู่ด้วย ภาพสลักส่วนใหญ่เป็นภาพเทพในศาสนาฮินดูนะ จึงอาจกล่าวได้ว่าปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 17 เพื่อใช้เป็นศาสนสถาน ตัวปราสาทประกอบไปด้วยนะครับ พี่น้องนะครับ สิ่งที่ก่อสร้างหลักก็คือ ปรางค์อิฐห้าองค์ สร้างอยู่บนฐานเดียวกันนะครับ ก่อด้วยศิลาแลง องค์ปรางค์ที่ 5 ตั้งเรียงกันเป็นสองแถว แถวหน้าสามองค์ แถวหลังสององค์ครับ ปรางค์พระประธานจะมีขนาดใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ตรงกลางแถวหน้า ปัจจุบันคงเหลืออยู่เพียงส่วนฐาน ส่วนปรางค์องค์อื่นที่เหลืออยู่ก็มีสภาพไม่สมบูรณ์ ปรางค์ทุกองค์มีประตูเข้าสู่ภายในได้ ด้านเดียวคือด้านทิศตะวันออก ส่วนด้านอื่นทำเป็นประตูหลอกไว้เท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเพียงเล็กน้อยครับ เอามาฝากกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีข้อมูลที่เยอะมากกว่านี้มากๆเลยนะเพื่อนๆนะฮะ ตอนนี้มาดูปราสาทเมืองต่ำเปิดให้ชมทุกวันนะครับ เวลา 6 โมงถึง 18 นาฬิกานะครับ ค่าชมคนไทยก็ 20 บาท ชาวต่างชาติก็ 100 บาทนะครับ สอบถามก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ตามเว็บไซต์ต่างๆ ตามสถานที่สำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งก็ได้นะครับ นี่ก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ